ก็ว่ามันขายแบบนี้เหรอ
อะไรนะ
อยากตกลงไปในบ่อน้ำไหม
นี่ที่ไหนครับ
ตรงไหนบ่อน้ำอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับเซ
ตรงนู้นครับ
อืมแล้วเซอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ตรงนี้ครับ
อ๋อ แล้วตรงนี้มันอยู่บนบ่อน้ำหรือเปล่า
ไม่
แล้วอันนี้มันอยู่ยอดดอยไหม ยอดหรือยัง อยู่บนดอยหรือยัง
ยอด ยอด
อยู่ยอดแล้วเหรอ ยังจะไปสูงสูงกว่านี้อีกไหม
ได้
วิวสวยไหม
แต่ว่าตรงนี้อยู่ถุงแล้วไกลแล้วนะ
เขาช้าง
ทางอยู่เซถ้าเซขึ้นไปอีกนะ คงทะลุ
แบบเต้นอยู่บนยอดดอย
เออ เออ แม่น เออ แม่น
สวัสดีจ้าที่บัตรตอนที่ที่บัตรที่จ้า
ได้ได้ได้
โชพัทวันดิ
ซอยกับที่
หก
เออ แม่นก็บดี แม่นก็แล้วปิดร้านแล้วก็มานะกะ
ใช่ มันต้องมาอย่างนี้
มานี่บไดม่อนแซม
รักเราลีแต่อาภัพเพียงเพราะว่าเราไม่มีเงินหมื่น
มัน
หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นตังพี่โน่หมื่นแปดเคยบอกเคยเตือนอะไรเคยพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนพาเล่นแต่เธอบอกชอบคนเต้นระบำบัมบัม
ขายก็ ไปไหน อ๋อ เออเชียงดาวก็ยังไม่ได้ไปเที่ย
บัมบัมบัมบาบัมบัมบัม
เพราะว่ามันไก่หน่อย
บัมบัมบัมบา
แม่
มันน่ะเราอ่ะ
ราบาลัมบัมบัม
เพลงนี้นะ
มันน่ะเรา
ฟังตอนนี้ตอนนี้นะ
มันเปิดแล้วยัง
ขึ้นบินบอร์ดอเมริกา
คน
เป็นเพลงแรกของไทยที่ขึ้นบิลบอร์ดที่อเมริกา
เหรอ เหรอ
ก็เซดูย่าแปรงฟันหน่อย
เลยเหรอแค่นี้เราก็ถึงฝาก้อนเมฆแล้ว ไม่ต้องขับเครื่องบิน
โอ้
แม่แกได้ลาเดเวน
ป้าดูป่าน้องเซดีโอ
เรนเรนก็ลเว
อร่อยไหม
กาเมแกได้ลาเดเวนทะเล.